หวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพเอ่ยน้องที่ฮักแพงมาพ้อกันอีกแล้ว คลิปมื้อนี้ผมสิเน้นทั้งเรื่อง ฤกษ์เด้อเรื่องยามจักหน่อยหนึ่งเป็นหยังเพราะว่ามีคนสนใจหลายบางคนก็ว่าพ่อใหญ่สีน้ำปลูกเฮือนปลูกซ่านแล้วบ่ย้ายได้บ่ธรณีพ่อใหญ่ปลูกแล้วบ่ขึ้นได้บ่เฮือนพ่อใหญ่ปลูกแล้วเนี่ยเพิ่นว่า บ่ทำพิธีมันเป็นหยังบ่ว่าซั่นห้วย มันก็บ่เป็นหยังเด้ล่ะครับ เพิ่นว่าห้วยมันก็บ่เอ่อบ่ตำรวจบ่จับดอกมันบ่ผิดบ่เป็นหยังดอกเฮ็ดโลดมันเถือสบายใจ แต่ว่าผมถามเฒ่าพ่อแล้วเฒ่าพ่อว่ามันเฮ็ดก็เฮ็ดเพื่อความสบายใจแล้วลูกขึ้นก็ได้อยู่ดอกบ่ขึ้นก็ได้แล้วว่า ฤกษ์สะดวกสบายพระพุทธเจ้าเพิ่นว่าว่าซั่น แต่ว่าเฮาเพิ่นถือทางพราหมณ์เนาะ ก็เฮ็ดนั่นล่ะเฮ็ดแล้วเฮาสิสบายใจ นะเฮ็ดแล้วเฮาก็อุ่นใจ เอาคันเว้าถึงเรื่องฤกษ์เรื่องยามนี่คนอีสานเฒ่าแต่เก่าแต่พ่อแต่แม่ถือมากที่สุด ก็คือเรื่องปลูกเฮือนปลูกซ่าน เนี่ยสำคัญเลยนะครับ ฤกษ์ยามในการปลูกบ้านปลูกเฮือนฤกษ์ยามพิธีกรรมต่างๆบางอย่างมันก็มีประโยชน์เด้นะครับเออ อันนี้ครับเรื่องฤกษ์เรื่องยามต่างๆนี่นะ ผมก็รวบรวมไว้ในหนังสือมูลมังดังเดิมนั่นล่ะ เล่มใหญ่เล่มรวมนะครับของโบราณต่างๆผมก็หาจากอาจารย์หลายๆอาจารย์เท่าที่จะหาได้ประกอบกับศึกษาตั้งแต่เก่าจากคุณพ่อผมนี่ล่ะพ่อใหญ่ทองศรีจันทร์เพ็ญคุณพ่อทองศรีจันทร์เพ็ญนี่ล่ะสมัยเพิ่นมีชีวิตอยู่แล้วก็นอกนั้นก็สอบถามคนเฒ่าคนแก่แน่ผมก็หวังว่าคลิปชุดนี้หนังสือเล่มนี้มูลมังดังเดิมเนี่ยคลิปชุดนี้นะครับฤกษ์โบราณเนี่ยของอีสานดังเดิมเนี่ยมันก็คงจะเป็นประโยชน์แน่นะครับลองเอาศึกษาเบิ่งนะลองเบิ่งแล้วก็ศึกษาอันไหนมันดีห้าวก็นำมาปรับปรุงแก้ไขใส่ในชีวิตประจำวันของท่านนั่นละ คนอีสานดั้งเดิม ท่านให้ความสำคัญในการปลูกบ้านหลายเป็นพิเศษเลยครับทพผมบอก เริ่มตั้งแต่หาดินปลูกบ้าน ใหญ่แม่ธรณีหาฤกษ์หายามวันเดือนปีในการปลูกบ้าน คนโบราณท่านนี่ครับบ่ค่อยปลูกบ้านวันอาทิตย์เด้อีพอเราว่าวันอาทิตย์เดี๋ยวบ่ปลูกเป็นหยังพ่อว่าซั่น เออวันอาทิตย์บ่ปลูกวันอังคารก็บ่ปลูกครับ ส่วนวันพุธวันจันทร์วันพฤหัสนั่นถือว่าเป็นมื้อปานกลางนะส่วนที่คนโบราณครับนิยมปลูกบ้านที่สุดเนี่ยจำไว้แล้วว่าเออปลูกครับ วันดีก็คือวันศุกร์นะครับปลูกเงิน วันศุกร์แล้วก็วันเสาร์นี่ก็ได้เวลาดีๆ ก็ท่านถือว่าเป็นวันดีมากๆเลยนะครับ เพราะว่าคนนะ เอ่อเท่า คนแก่สมัยดั้งเดิม เพิ่นบอกว่าไว้ในตำรา เพิ่นว่าถ้าปลูกเอ่อเฮือนนะครับ ปลูกบ้านสร้างเฮือนในวันอาทิตย์เนี่ยอยู่ได้สองเดือนเด้อ มันจะเกิดอันตรายคำว่าอันตรายนี่ครับรอบด้านเลยล่ะ และถ้าปลูกบ้านในวันจันทร์นี่ครับ อยู่ได้เก้าเดือนขึ้นไป ซะก่อนจังสิมีความสุขนะครับแปดเดือนแรกๆนี่ครับจะวุ่นวายเดือดร้อนเลยล่ะครับผม วันจันทร์ แต่ถ้าปลูกเฮือนวันอังคารเด้อ คนโบราณเพิ่นว่าอยู่ได้ เดือนหนึ่ง อยู่ได้เดือนหนึ่งแหละครับไฟหมายความว่าความร้อนกระวนกระวายนี่ครับอย่าหมายว่าไฟไหม้เด้อ ไฟนี่ครับมันจะไหม้ถึงสามเทื่อเท่าพอแล้วว่า ให้ท่านเนี่ยครับ ไฟนั่นท่านก็อย่าหมายความว่าไฟ นะครับไฟไหม้บ้านเสมอไปเด้ แต่ท่านหมายถึงความร้อนในใจเฮานี่ครับในการคล้องบ้านคล้องเฮือน ร้อนในการที่ทำมาค้าขายร้อนในการทำธุรกิจ ร่วมอยู่นำเด้อนี่ครับ แล้วถ้าปลูกเฮือนในวันพุธบาทนี่ครับส่วนมากคนโบราณท่านว่ามันจะลำบากยากใจวุ่นวายในการดำรงชีวิตครับ บ่ปานใด แล้วก็ปลูกเฮือนในวันพฤหัสบดีนี่อยู่ได้หนึ่งเดือนก่อนอยู่ได้เดือนหนึ่งก่อนบาดในความสุขทั้งหลายเนี่ยมันจังไหลลังเทมา เข้าของเงินทองครับมากมายเอ่อ หาได้ใส่ของเลยนะ ถ้าปลูกเฮือนวันศุกร์ครับผมโบราณเพิ่นว่า เอ่อ จะโชคดีมีไส้ครับ หาได้ร่ำรวย สุขสำบายกันทั่วหน้าเด้อปลูกเฮือนวันศุกร์ ขันวันเสาร์นี่เจ้าบ้านได้ครอบครัวจะอยู่เย็นเป็นสุขอยู่นะครับบ่เจ็บบ่จนเด้อ คนนับหน้าถือตาอ่าปลูกเฮือนอยู่นี่ ต้องเบิ่งเดือนประกอบนำได้อีพอแล้วว่าเออ เบิ่งเดือนประกอบว่าเดือนนั่นเดือนนี้วันก็มีเดือนพร้อมเด้ เดือนใดดีบ่ดีนี่ครับโบราณเพิ่นว่าไว้ ในการปลูกบ้านเฮือนแล้วท่านจะต้องเบิ่งเดือนประกอบไปนำ ว่าเดือนใดดี หรือเดือนใดบ่ดี เพราะว่าคนอีสานโบราณดั้งเดิมเพิ่นถือว่าครับเดือนเนี่ย มันมีความสำคัญกว่ามือมากๆเลยทีเดียว อ่ามือบ่ดีต้องให้เดือนดีประกอบกัน เพิ่นบอกว่าคันปลูกเฮือนเนี่ยครับเดือนเกียง เดือนเกียงนี่ปลูกแล้วครับบ่เจริญครับชิบหายครับตายจากมากปัญหาจำไว้เด้อ เดือนเกียง แล้วก็เดือนยี่ปลูกแล้วดีครับมีลาภร่ำรวยคนยกย่องเด้อ คันปลูกเฮือนเดือนสามนี่เพิ่นว่า ท่านว่าผู้ใดปลูกเฮือนนี่ครับเดือนสามนี่ชิบหายนี่ ไฟจังใหม่ผู้ใดปลูกไม่ดีเลยครับเดือนสาม คันเดือนสี่เพิ่นว่าถ้าผู้ใดปลูกบ้านเดือนสี่นี่จะดีนักแลปลูกแล้วจะได้เข้าของเงินทองครับสมปรารถนาจะบ่ค่อยจนเพิ่นว่า คนก็ยกย่องเพื่อนพ้องก็ส่งเสริมเด้อปลูกเฮือนเดือนสี่ คันเดือนห้าเด้ตาสีน้ำถ้าผู้ใดปลูกบ้านในเดือนห้าเพิ่นว่า จะร้อนเด้อ ร้อนล้นกระวนกระวายชิบหายบ่รู้จบสิ้นครับหนี้สินลุ่งลังพังทั้งธุรกิจเลยล่ะครับถ้าปลูกเฮือนเดือนห้า เดือนหกนี่ผู้ใดครับปลูกบ้านเดือนหกสร้างเฮือนครับในเดือนหกนี่ครอบครัวนั่นจะสนุกสนานเบิกบานใจร่มเย็นเป็นสุขครับ ทุกห่างเหิน นะ คันปลูกเดือนเจ็ดเด้เพิ่นบอกว่าไว้ในตำราเก่าดังเดิมว่าผู้ใดปลูกบ้านเดือนนี้ครับจะต้องเดือดร้อนนอนบ่ได้ต้องตายภายในรอบตายนะครับธุรกิจแน่ลูกตายผัวจากแน่หมดผัวป๋าแน่หมดนั่นแหละครับนะครับว่าตาย เดือนแปดผู้ใดปลูกบ้านเดือนนี้ครับท่านเลี้ยงไก่ไก่ตายเด้อ เลี้ยงงัวงัวก็ตายนะครับเออเลี้ยงควายควายก็ตายปลูกบ้านเดือนแปด ความหมายท่านว่าเลี้ยงสัตว์สองเท่าสี่เท่าไม่ได้เลยตายเบิดแล่ครับผ้ากินห้ากินแน่ ต้องหาไม้ฟ้าผ้ามากันเอาไว้เด้อ คันปลูกบ้านเดือนอันนี้เดือนเดือนเก้าวัน ถ้าปลูกบ้านเดือนนี้นะครับจากอยู่ดีครับมีความสุขมีลาภมีเงินมีทองค้าขายดีมีกำไรครับอายุยืนยาวนานได้นะครับเนี่ย ถ้าสมมติว่าปลูกเฮือนเดือนสิบบาทปลูกบ้านเดือนสิบ ท่านใดปลูกบ้านในเดือนนี้โบราณว่าเนี่ยร้ายนะครับร้ายนักแลเลยล่ะ เจ้าของบ้านเนี่ยจงเปียป่วยไข้ลำบากยากแค้นแสนเข็ญเลยล่ะครับตลอดทุกตะปิตะปีนะครับปลูกเงินเดือนสิบ คันปลูกเดือนสิบเอ็ดนี่ครับคันผู้ใดปลูกบ้านในเดือนนี้จะต้องครับชิบหายวุ่นวาย เดือดร้อนว่าซั่นตำราเด้ตำราตำราว่าให้ฟังบ่ได้บ่ให้เชื่อเด้ เอ่อเดือนสิบสองบาด ถ้าผู้ใดปลูกบ้านสร้างเฮือนในเดือนสิบสองเนี่ยเพิ่นว่าไว้ ดีนักแลเลยอยู่สบายโชคดีได้ลาภ ซื้อง่ายขายของเนี่ย แต่ละเดือนแต่ละเดือนนะครับเออ นะเอามือในเวลามันเบิดแล้วครับนะเบิดแล้วมือต่อไปจังคอยเบิ่งคลิปชุดใหม่เด้อ มื้อนี้ลาก่อนสำบายดีสวัสดีครับ